มาทุกคน มื้อนี้บ่าวเอกสิผัดผักบุ้งเนาะพี่น้อง บ่าวเอกสิตัด สิประมาณนี้นะครับเนาะ ให้ลูกค้าเพิ่นสั่งมา สิใส่พริกตำจั่งซี้เนาะครับ ใส่ไปนี่ครับ ประมาณครึ่งช้อนนะครับผม ผักบุ้งไฟแดง บ่าวเอกใส่นี่นำครับ นี่ใส่ประมาณนี้ครับ กะเอาเลยครับ สูตรของไอ้บ่าวเอกเอง น้ำตาลปลายช้อน ผงนัวปลายช้อนครับผม บ่าวเอกใส่นี่นำ มันหอย ซีอิ๊วขาว ของแซ่บ อันนี้เราเตรียมน้ำมันไว้แล้ว เราจะใส่ซุปครึ่งกระบวย สูตรขายเลยครับ เฮ็ดให้ลูกค้า ครับ นี่น้ำมันลงไปช้อนหนึ่งจักหน่อยครับ ปลายช้อน บุ้งไฟแดง ลองดูเด้อทุกคน มาลองกันเลย บ่าวเอกรับประกันความแซ่บจั่งซี้เลย สิเอาไฟแดงอยู่บ่เนาะ ไปเลย บ่ไฟแดงเลย เมนูเด็ดแซ่บหลาย บ่าวเอกรับประกันความแซ่บพี่น้อง ลองเด้อครับผม แซ่บหลายสุด รับประกันว่าแซ่บหลายเด้อครับผม ขอบคุณครับผม ทุกการรับชม ขอบคุณทุกกำลังใจที่ส่งมาให้บ่าวเอกฝั่งโขงนะครับ ส่งกำลังใจให้กันนะครับ เฮ็ดคลิปนะครับเนาะ อันนี้มือใหม่ครับผม ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับเด้อ มื้อนี้ก็ผัดผักบุ้งให้ลูกค้าครับผม ช่องใหม่ ฝากเนื้อฝากตัว บ่าวเอกฝั่งโขง เฮ็ดกับข้าวครับผม สไตล์บ่าวเอกก็ไปเรื่อยๆครับผม <laughs> เฮ็ดกับข้าวแหน่ แล้วก็ไปหั้นไปนี่แหน่เนาะครับเนาะ ฝากชม ฝากกำลังใจส่งให้กัน ส่งให้บ่าวเอกฝั่งโขงนี่เด้อครับเด้อ ขอบคุณทุกการรับชมนะครับ